ก็สวัสดีตอนสายๆนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะ แต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่นะครับวันนี้ ที่นี่หนาวมาสัก วันสองวันนะครับ อากาศ เย็นมากเลยช่วงนี้ พออากาศ เริ่มหนาวเย็นนะครับ มาถึงช่วง กลางๆหนาวแล้วแหละ ไม่ใช่ต้นหนาวเหมือนเดิมแล้วเนาะ มันก็จะเข้าเดือน ธันวาแล้วอะ <coughs> ก็ใบไม้ก็เริ่มผลัดใบนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ชนิดแรกที่เริ่มผลัดใบนะครับ ที่สวนผมเนี่ย จะเป็นต้นสักนะครับ เพราะว่าใบเขาใหญ่ การคายน้ำของเขานี่จะเยอะนะครับ เขาก็ต้องสลัดใบเขาลงมา เพื่อจะลดการคายน้ำของต้นเขานะครับ ของใบเขา ก็เพื่อจะรักษาชีวิตของเขานี่แหละ ให้มันรอดเนาะ ก็ถือว่า เป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ บางชนิดเขาไม่ผลัดใบนะครับ บางชนิดเขาผลัดใบ นอกจากอย่างต้นสักเนี่ย ดูนะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเขียวสวยเลย แต่ช่วงฤดูนี้อ่ะใบก็จะเริ่มเหลืองแล้ว เหลืองปุ๊บก็ร่วงลงเต็มพื้นเลยนะครับ นอกจากเขา จะ ลดการคายน้ำของใบของเขาเนี่ย โดยการสลัดใบลงมา เพื่อจะรักษาชีวิตของเขานะครับ แล้วใบที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ย มันก็จะมาคลุม ดินอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อกัน ความชื้นของดินเนี่ย ไม่ให้ระเหยเร็วเกินไปอีก เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่แบบ ยิ่งใหญ่และซับซ้อนมากเลยนะผมว่า เดี๋ยวสักพักนะครับ น่าจะไม่ถึงอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบนึง คือแบบ มันจะพึบไปหมดเลย แล้วแบบเหลือแต่กิ่งก้านเลยนะครับ คือร่วงทั้งหมดเลย แต่ในสวนผมเนี่ยไม่ได้มีต้นไม้ที่ผลัดใบตามฤดูกาลอย่างเดียวนะครับ ก็มีบางชนิดที่เขาไม่ผลัดใบก็มี บางชนิดก็ไม่ได้ผลัดใบพร้อมๆกันนะครับ อย่างต้นสักนี่ร่วงก่อน มะค่าตามไปนะครับ มะค่ากับพยุงตามไป แต่มะค่านี่จะแตกผลิใบก่อนอย่างพวกมะค่านี่จะผลิใบเร็วกว่าเขา ก็เดี๋ยวหลากหลายชนิดเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่แบบ เริ่มทำงานจัดการบางสิ่งบางอย่างแทนเรานะครับ ตัวนี้ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็เหลือแค่เรื่องที่เราจะต้องระวังไฟป่านั่นแหละ อาจจะต้องมีไม้กวาดมากวาดเข้าไปหน่อย ซึ่งอนาคตเราอาจจะต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์ทำสปริงเกอร์เนาะ ระบบน้ำฝอยนะครับ ยิง วางเป็นระยะ รอบๆทิวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำก็จะ ห่วงเรื่องไฟป่าเนาะ เรื่องไฟป่าไม่เท่าไหร่เพราะไฟสมัยนี้มันมีขาเนาะ <coughs> ก็บางทีอาจจะเขาดูดบุหรี่เนาะ ขี่รถ ขับรถผ่านอย่างเงี้ยขว้างเข้ามา ไม่ได้ตั้งใจขว้างหรอกก็แค่ทิ้งมวลบุหรี่ บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจทิ้งไปก็อาจจะเกิดไฟป่าได้ก็จะต้องมีการบริหารจัดการ ในเรื่องการไฟต่อๆไปเนาะ ไอใบไม้ที่ร่วงหล่นนะครับ นี่ไม่นานนะ พอร่วงไปเนี่ยช่วงสัก มีนาเมษาก็เริ่มย่อยสลายแล้วนะครับ คือมันจะมีช่วงที่แบบฝนมาเป็นบางช่วงนะครับ ช่วงมีนาอย่างเงี้ย ถูกความชื้นบ้างนิดหน่อยแล้วก็เนี่ยแป๊บเดียวย่อยสลาย เห็นแต่ละปีร่วงมาเยอะๆเนี่ยแทบไม่เหลือนะครับ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยหมดนะครับ ก็จะมีพวกนี่แหละ จุลินทรีย์บ้างปลวกบ้าง แมลงต่างๆสัตว์หน้าดินต่างๆนี่แหละกินใบไม้พวกนี้ไป มันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ กลายเป็นปุ๋ยไป ก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับ ยุคที่มาปลูกแรกๆเนาะต้นไม้เนาะต้นสักทุกต้นผมก็ต้องใช้ฟางนะครับ เมื่อก่อน ปลูกปุ๊บรดน้ำปั๊บแล้วก็ต้องใช้ฟางมาคลุมโคนต้นมัน เพื่อจะรักษาความชื้นนี่แหละ ให้เขา เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็รอดผ่านฤดูแล้งเนาะพอฤดูแล้งมาทีนี้ก็ หาฟางนั่นแหละมาคลุมเหมือนเดิมนะครับ คลุมโคนต้นมัน ปีแรกเนี่ยโอ้โหลำบากหาฟางหาเศษหญ้านะครับ พอมันโตขึ้นมาหน่อยโอ้สบายแล้วทีนี้ ก็ธรรมชาติก็จะจัดการบางสิ่งบางอย่างแทนเราอย่างนี้นะครับ งานที่เราทำในสวนก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างของผมเนี่ย โซนนี้เนี่ย ตัดหญ้าแค่ปีละรอบละ บางโซนไม่ได้ตัดเลยนะครับเขาโตมากที่จะคลุมหญ้าได้แล้วพรางแสงได้หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วก็หันไปปลูกพืชอย่างอื่นที่จะอยู่ใต้ต้นไม้ได้เสริมเข้าไปนะครับ ลำบากหน่อยตอนสร้างป่าแรกๆเนาะ อาจจะต้องตัดหญ้าบ่อยหน่อย แต่พอ วันเวลาผ่านไปนะครับ เดี๋ยวธรรมชาติจะเริ่มจัดการทำงานแทนเราเนาะ เราก็จะเบาแรงลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติทำงานกันเอง เดี๋ยวผมพาก่อนจะจบคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมพามาดูพืชชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในโปรเจกต์ใหญ่ของผมอีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องขอให้ ทำเรื่องป่านี้ต้นไม้ให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะมาเริ่มทำโปรเจกต์พวกนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนอีกนะครับ นี่เป็นกล้วยไม้ที่ผมไม่ได้ปลูกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์พวก เข็มขาวนะน่าจะเข็มขาว เป็นสิ่งที่ธรรมชาติจัดการแทนผมเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอนาคตเนี่ยผมคิดว่าต้นไม้แต่ละต้นผมจะต้องหากล้วยไม้เนาะ มาปลูก ใส่ อาจจะต้นละ สายพันธุ์อะไรประมาณนี้แหละเอาไปวางไว้บนคาคบเขาอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้กล้วยไม้นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะก็ไป เซอร์เวย์ดูแล้วแหละมันต้นละประมาณ20 บาทนะครับที่เขาเพาะเนื้อเยื่อเนาะเป็นไม้รุ่นเล็กๆอ่ะ อนาคตค่อยๆจะทยอยมาปลูกเรื่อยๆนะครับกล้วยไม้แต่ว่า ช่วงเร็วๆนี้ <laughs> เอาภารกิจต้นไม้นี้ให้มันรอดไปก่อน ต้นไม้เสร็จสิ้นแล้วค่อยไปปลูกกล้วยไม้แทนเนาะ ก็ถือว่าเป็นกระบวนการทางธรรมชาติเหมือนกัน อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับพามาดูว่า ต้นไม้เนี่ยมันผลัดใบ เพราะอะไรมันถึงสลัดใบลงมาหน้าแล้งเนี่ยแล้วก็เป็นกระบวนการ ทำงานทางธรรมชาติอย่างไรบ้างอะเนาะ <laughs> ดูน้องหมาผมไปลูกไปเข้าบ้านไป คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันท่านไหนปลูกปีนี้เป็นปีแรกเนาะก็ขอให้ต้นไม้รอดผ่านฤดูแล้งเยอะๆแล้วกันนะครับก็พยายาม เอาเศษหญ้าเศษฟางนะครับไปคลุมโคนต้นมัน เดี๋ยวถ้ามันโตสักหน่อยก็จะเหมือนป่าผมนี่แหละเห็นไหมครับ ต้นสักเนี่ยพอมันโตเราไม่ได้ไปทำอะไรหรอกปล่อยตามธรรมชาติเลยแม้แต่กล้วยไม้นะครับ ที่ผมคิดว่าผมจะต้องเอามาปลูกเนี่ย เพื่อนผมเอามาปลูกให้ อันนี้เขาไม่รู้เขาได้มาจากไหนนะ ก็คงเอาไม่ใช่เอามาจากป่าก็คงเป็นต้นกล้วยไม้อยู่บ้านเขานั่นแหละเป็นลูกกล้วยไม้เขามาใส่ ซึ่งตามกฎหมายเขาก็ให้มีได้อยู่นะครับไอ้กล้วยไม้ป่าเนี่ยแต่ ห้ามเกินจำนวนที่เขากำหนดเนาะ อนาคตเราค่อยเอากล้วยไม้ป่าที่เป็นเพาะเนื้อเยื่อแล้วกันมันค่อยไม่ผิดกฎหมายเนาะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับทีนี้